มาแลนให้หมดดิมาแลนให้หมดดิ
ตัวที่แบบว่ามีคนเอาไปปล่อยหน้าคุกมันคือมันหมดเวลาคุกมั้งแล้วมันว้ามาหน้าคุกใครวะ
เออใช่กูกู
หัวสีไล
กูปล่อยไปแล้วกูปล่อยไปแล้วหัวสีดำหัวสีดำกูปล่อยไปแล้ว
ขึ้นไปแถวนี้
ดีพรพรแอบเฝ้าดีเผื่อเพื่อนมันมาชุบก็ได้เพื่อนมันอีกนะ
มากูอยู่คนเดียวไง
มึงก็เอาซุ่มดีแล้วมึงก็เรียกกรุ๊ปใหญ่ไปเติมมึงกลัวอะไรอ่ะมันมามึงก็แค่วาง อี เอ็ม พี
เอางี้คิวเดี๋ยวกูสี่ดูคุ้มให้เรา
มีข้าวปะ
วันนี้มีใครอยู่ยันเช้าไหม
ข้าวผัดข้าวผัด
กูอยู่กูอยู่
สามห้าเก้า
เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ
เออเพราะว่า
วันวันก่อนมึงก็พูดเงี้ยวันก่อนมึงก็พูดเงี้ยสุดท้าย
นี่วันนี้หลังนี้คือแล้ววันนี้
มันคือวันอะไรวะวันเนี้ย
อะไรนี่วันฉัดมงคล
วันฉัดวันนี้เนี่ยวันพระ
วันวิสาขบูชา
กูว่าแล้วทำไมมันถึงมากันได้เยอะจังเลยกูว่าแล้วพวกเด็กเรียน
มาเว้ยวันนี้นี่ไม่ใช่หรอพระ
ง่ายวันนี้ด่ากันเต็มที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญบาปหาย
เทียนพี่เวียนเทียนวันนี้เวียนเทียน
วันนี้ด่ากันเต็มที่นะครับน้องๆ
ด่าคนผิดศีลข้อไหนครับคิว
ไอ้ไอ้คนที่เออออ
ไงมันนี่นายกได้กล่าวไว้ไม่มีกฎเราไม่ผิด
ไอโอชีไอโอชีเวลามึงบัฟมึงระวังคำพูดนิดนึงนะมึงชอบบัฟข้างนอกเป็นที่อะไรก็ไม่รู้
เรื่อง
ระวังข้างนอกระวังนิดนึง
เรื่องกูมอนี่
เออจริงจริง
ไม่เป็นไรโอชิรู้จักกันด่าพ่อได้ฮะโอชิ
ไม่เป็นไร
ด่าเล่นกับคนในแก๊งไม่เป็นไรหรอก
แต่เรา
ถุง
อันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออเวลาด่าด่ามันถูกไหมด่าด่าเหมือนอยู่บ็อกซิ่งอ่ะด่าไม่ต้องด่าพ่ออ่ะด่า
เชี่ยจ่อยเชี่ยคุยไปเชี่ยอะไรเชี่ยนะ
เออเอองั้นแหละเอองั้นแหละ
ความดังขึ้นอย่าไปด่าเขานะ
มีใคร
มึงนอนอย่าปล้นนะ
ขาด ขาดเพนขาดเกาะอะไรก็บอก
พี่ฮันนี่อยู่ไหนครับอย่า
ขาดเพี้ยนขาดก่อยก็บอกให้จะได้โดนด่าแล้วไม่เอาให้ด้วยเฮ้ย
หลอกหลอกมัน
หลอกถามไม่รู้ว่าใครใครไม่มีของไง
เออเดี๋ยวประโยคหลอก
เอดีควรมีนะเว้ยแต่ยากันตันยา
ทุกอย่าง
หมด
ตันยาวิ่งอะควรควรหา
ทุกอย่างให้โดนเลย
กูขาดทุกอย่างอ่ะด่ากูได้
เตรียมไว้เนาะไอ้เหี้ย
ห่ออะไรไว้ศพอยู่ข้างล่างอ่ะ
ถ้าเกิดด่ากูเสร็จก็ให้ของกูด้วยเด้อ
โอ้พี่ฮันนี่อยู่ไหน
ยูยังยูยังหวานเจี๊ยบยูยังหวานเจี๊ยบ
อยู่แลนด์
รอกำลังไปเอานะ
ไม่ใช่ว่ายูจิคุ้ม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 ฟังเสร็จก็เอาของ
เก็บไว้เก็บไว้ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปเอาเก็บไว้ให้หน่อยได้ปะ
คืออะไรแจ๊ด
น้ำอ่ะ
บอกว่าบอกว่าสวยบอกว่าสวย
กูไม่ค่อยเข้าหูเลยว่ะแจ๊ดเนี่ยกูด่าสวนกลับหมดนะ
ใช่เหรอเอาดีทำไมถึงไม่เข้าหูมันมันเข้ามันเข้ามันเข้าขาเนี่ยนะ
อะไรอะพรมุกอะไรอะ
เหี้ยเลยเนี่ย
คิดคำไม่ออก
เหมือนเด็กเอ๋อเหมือนเหมือนเด็กเอ๋อไม่รู้จะจะพูดอะไร
มึงไอเป็ดหุบปาก
อ๋อแค่ไหมกู
โอ้โหมึงเงียบดิอย่าด่ากันนี้ในวออุ้มก่อนเอาให้เออดิ
เย็ดเคสามสิบเคสเออเคส
ผมใช้สามสอง
สามสิบเคสเออสี่เคสเย็ดเคไม่ใช่ชื่อเลยมันขาดไปคนหนึ่งก็ไม่รู้
แม่งอุ้มให้มันเออมันยังง่ายกว่าอุ้มให้มันไม่เออเลยนะมันทำยังไง
แก๊งเรามีคนหายไปคนหนึ่งรู้ป่ะเนี่ยมันต้องเอ้ยตอนแรกมันมาครบแล้วแล้วมันหายไปคนหนึ่งตอนนั้นมียี่สิบแปดตอนแรก
กระจายเอตัวเอง
เดี๋ยวกูไปสเกลก่อนนะว่าใครไม่ใครไม่อยู่บ้างไอ้อันนี้ตรงนั้นไอ้มันมีใครมาบ้างเช็คก่อนนะกู
มันเกิด
พรีรถแรงมากเลยคุณพรี
นิดหน่อยนะ
ครับผม
ข้าวด้วยนะปวดหัว
กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนวะ
กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
ไม่ใช่อยู่แลนด์
ไม่อยากอยู่ตู้ปลา
ตู้ป่าอีกแกไอ้เฮียตู้ป่าอ่ะ
ไอคิวมาหนึ่งคิว
อุโมงค์ค่ายทหารมันไล่กูนะห้าคันเพื่อนมัน
ลองมาแล้ว
ล่อมาล่อมาล่อมา
มึงรอดไหม
พี่เล่นในวงการพี่เล่นพี่เล่นในคอมพี่เล่นในคอม
รอดรอดรอด
รอดนะ
ไหนเทสแลนขาวแลนขาว
กูอยู่
ไม่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มามาแลนขาวเด็กกูมาอยู่นะ
กูอยู่แลนขาวนะอยู่ลูปอะอยู่ตรงลูปละ
มันห้าคันอ่ะปื้มมึงรอดมาชนแลน
มันห้าคันอ่ะ
มึงล่อมึงล่อ
เรามาชนแลน
ไม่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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
แลนขาว
แลนขาว
ไปมึงมาเซ็ตแลนขาวดิไปวิลลี่ไป
เอ้ยวาง อี พี ดิวาง อี พี รอแลนขาว อี พี รอเส้นถนนวางสองลูกฟังเสียงกูวางสองลูก
เว้ยหมอไม่มีหมอแล้วไม่ต้องห่อแล้วนะเว้ย
เลยมายิงพีเลย
เดี๋ยวกูไล่เอง
ไม่มีหมอแล้วนะเว้ยต้องห่อแล้วนะ
ฝั่งไหนปื้มวาง อี พี ดักให้ทั่วเลยเดี๋ยวกูให้เจวางฝั่ง
เออใครหลุดเดี๋ยวกูไล่เองไป
ไม่เอาห่อ
มึงเล่นเลยฟังนะมึงเล่นเลยไม่ต้องกลัวหลุดเราอุ้มเยอะเราหลุดก็มีกูกูไม่พาพวกมึงนอนนานหรอกมาเล่นเลยมึงเอามันดิให้มันสุดดิ
เลย เรื่อยเฮีย
เราหลุดคือหลุดยังไงก็ไม่เอ๋ออะถ้ากูยังไม่ตายอ่ะ
ครับบอส
ต้องหลบเอารถไม้กูคันหนึ่ง
โอ้ทุกคนทุกคนเอาห่อใส่ตัวเลยมันไม่มีหมอแล้วมันพ้นไม่ได้แล้วจะได้
ไม่มีไม่มีห่อ
ตำรวจจับอะเด็ก
ผมไม่ใครอยู่บ้านหลบแลนขาว
ตำรวจยี่สิบสอง
เอารถมาคันหนึ่งดิแล้วกูติด
ไอ้บอสเคดิบอสเคคิวดิ
แลนมันใช้หมอเท่าไหร่วะ
แลข่าวตัวไหนน้อง
ไม่พอแล้วใช้ไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้ว
ห้าหมอสิบ
แลข่าวอยู่ไหนถามเนี่ย
ตอบคิวหน่อยบอส
แต่เทรดได้นะใช้แลนเทรดได้ฟิล
แลข่าวอยู่ไหนวะเจออะไร
ดิเจ
แลข่าวคนรับอะไรวะเนี่ย
แลนขาวยังไม่เห็นมีหมาสักตัวเลย
เฮ้ยเฮีย
ต้องเลียวบอสหลอก
ต้องลูบอ่ะมาต้องลูบรถกูติดอยู่เนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยหลุมซ้ายนี่ไงเจอละ
ขึ้นมาวิ่งมาวิ่งขึ้นมาน้องวิ่งมาวิ่งมาวิ่งลงมาข้างล่างวิ่งลงมาทะเลอะอะไร
นี่ใครใครเนี่ยยอสีดำเนี่ย
กูกูกู
นะเป็นปะมึง
นั่งหลัง
เคสตรงไอ้นี่มันโดนตอออกไปแล้วเนาะเพื่อนมันไม่ไม่มาช่วย
เพื่อนเราเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็กโซ ตอนนี้ก็ตีตำรวจไม่ได้ดิไม่มีหมออ่ะ
เอาศพมาเรียกศพมาพี่เสือให้
ไอ้มึงห่อมันยังอ่ะมึงห่อมันยังอ่ะ
เอาศพมาศพมา
แล้ว
เออมึง
ห่ออยู่
ใหญ่อยู่ไหน
เคสตอนนี้มีกี่เคส
ไม่กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ในตู้
ใต้เตียงนะกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
แฟนเก่าอยู่นอกระเบียงอ่ะ
ข้าวมันไก่อะไรนอกระเบียงถามกรุ๊ปใหญ่อะไรของมึงไงเล็ก
เอ้ยหน้ามึงอ่ะเยี่ยมอนนิสัตว์เดี๋ยวกูโตไปเลยเหี้ย
เหี้ยเย้
คือซ้อนเฉย
พลทหารนิสัตว์
เย้หรอเย้
เอ้ยเราอุ้มเยอะป่ะเราอุ้มเยอะป่ะมันหายแล้วเหรอ
อุ้มอุ้ม อุ้ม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 เยอะอุ้มเยอะอุ้มเยอะพี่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 เทนไปห้องน้ำแล้วอุ้มเลย
อยู่ไอ้นี่นะอยู่ไอไอรอนแมน
อะไรอ่ะมันหนีอีกแล้วโอ้ไม่ไม่ไล่เคสพงเคสเพื่อนเลยไงวะถ้ากูเป็นมันกูไล่เคสเพื่อนด้วยเพื่อนโดนอุ้มเยอะอะ
จริงจริง
ไล่ง่ายด้วยเพราะว่าเราโฟกัสลำบากถูกปะ
วอหนีแล้วมั้ง
แม่งเวลากูโดนกูไล่ตลอดนะเว้ยเฮียเวลามันโดนมันทิ้งเลยเหรอวะโอ้ไม่รักเพื่อนเลยอยู่แก๊งเดียวกันได้ไงวะ
ใครใครเขาจะแลมันว่าไอ้เหี้ยศพเนี่ยเนาะขนาดเพื่อนมันยังไม่แลเลยไอ้เหี้ย
ไม่รัก เลยเฮีย
ลงก่อนน้องน้องเนย
เนี่ยตอนนี้ก็ตีตำรวจไม่ได้ดิ
เริ่มจะตีทำไมนักหนา
อยากตีมัน
ท็อปโทรมาหน่อยดิ
ชอบด่ามันว่ะตลกดีว่ะ
สี่หนึ่ง ท็อปท็อปตังโทรมาดิ
โอ้ง่วงเลย
ครับได้ข่าวว่าติดเล่นเนี่ยเดินลงน้ำอ่ะครับ
เอ้ยวันนี้วันนี้ตีห้าใครใครที่มีปากหลามอ่ะไปดันแดกเกอร์เลยนะเว้ย
ตีห้า
ก็ตีห้ามันห่อไม่ได้ ตีไม่ได้จะได้ยินตีค้าของ
มันไม่ทำอะไรเราได้หรอก
ห้านอนไม่ได้หรอ
สภาพนะมึงลองคิดสภาพว่าแบบว่าไอ้นี่ดิ
ตัวหลุดอยู่นะอยู่อยู่หลังสภา
สภาพไปไปไปแบบว่าไปเอาของมาใช่กำลังจะตีแดกเกอร์ตัดโดนแม่งแทงปล้นของหมดแต่กูรั่ว
ปล้นไม่ได้ดิไม่มีหมอแล้ว
ไอ้ก็ถ้าเกิดว่าสมมติมันมีไงเวลาอื่นก็เลยจะให้มัน
ความจริงเนี่ย
ไง
ไม่ต้องสมมุติว่า
เอองั้นมึงเอาเลยเต็มที่เลย
ควายแล้วป้าควายแล้วป้าแล้วป้าสาม
เอาเลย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 เอาไปเลย
เอ้ยกูถามหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เราเป็นไงบ้าง
กำลัง
คือกูไล่เฮียนี่แบบ
ง่วงค่อนข้างง่วง
เออง่วงว่ะนี่ง่วงไวมาก
พี่เป็นแหละพี่ว่าง่ายนะ
ใช่หรอ
ใช่หรือวะ
อะไรเป็นเรื่องคุยใครเคียว
แท็กมันมีแท็กด้วยเหรอ
คุยใครอะ
แท็กประมูลอ่ะนะมีด้วยเหรอ
คุยคุยใคร
มึงคุยมึงคุยกับใครมึงกดบอลนะ
มันคุยกับผมนี่แหละแต่มันชอบกดบอ
มึงจะกูขับรถเนาะไอ้เหี้ยมึงจะให้กูกดเอ็นมันก็ไกลนิ้วไปปะ
โอ้ยเฮียนิ้วสั้นในสัตว์
มึงก็มึงก็ตั้ง
คือนิ้วอ่ะมันสั้นแต่เวลากดเอ็นพูดอ่ะมันทำให้คุมรถไม่ได้แป้นมันไม่ดี
เฮียกูจะรู้ว่าตำตำตำรวจมาไอ้เฮียนี่ยิ้มแฉ่งเลยเนี่ยไอ้เฮียไอ้เฮียสมมันยิ้มแฉ่งเลย
เฮ้ยฮัลโหลมีมีโสยป่ะกูอยากบัฟมันอยู่แลนด์ว่ะมาให้กูอัพดิ
เออสวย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 
แค้นมึงแค้นใช่ไหมหรอ
ไอ้เหี้ยท็อปกูบอกเลยนะถ้ามึงไม่ตัวเหล่งคุยกับตำรวจอ่ะไปคืนไปแล้วเว้ยท็อปมึงคนเดียวเลย
อะไรกูกูอะไรกูอะไร
เดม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 
กูอะไรเฮียก็ตำรวจมันกระเติกใส่กูก่อน
ไปไปซัวเหล่งกับตำรวจเนี่ยเสียเวลาไอ้เหี้ยไม่งั้นเพื่อนได้หมดแล้ว
มึงลากสองเหรอ
ไม่ ไอ้เฮียมึงมึงฟังกูนะคือมันมันมันเสกท็อปไม่ได้เว้ยมันไฟอยู่ไอ้ควายมันเสกได้ไง
เสกพอต่อหน้าคนเลย
ท็อปต่อหน้าผมอะที่มันดันรถอะ
ก็บอลโตห้า
เฮียลินไอ้ไอ้เฮียลินก็ไม่ค่อยจะด่าคนอยู่แล้วไอ้เฮียแล้วตำรวจแม่งขุดเข้าไปไอ้เฮียลินก็ยืนอยู่ข้างใน
เออดิพี่พี่อะ
ทำไมทำไมตรงนั้นไม่ตรงนั้นไม่ให้เป็นกูวะ
มันไม่ให้เป็นเดฟอะจะได้ลั่นให้
ไอ้เฮีย ยืนหรือเฮียโอชิคือนะกูบอกเลยแม่งลั่นใส่ตำรวจแล้วตำรวจไม่ได้ยืนเนี่ยหรอก
กูลั่นใส่ตำรวจ
เอาไง
เต็มเลย
กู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 ตำรวจยืนด่ามันลุมกูมาสามสิบตอนหนึ่งอะกูก็ยังด่าอยู่กับมันนะเอาเดี๋ยวไว้แล้ว
ลงลงลง
กูก็นั่งด่าอยู่กับมันตรงนั้นน่ะ
ตำรวจมันตีกูตาย
เอาของพี่ไปฮะอ้าวศพไปไหนอะ
รู้ว่าเดี๋ยว
เอาเอาเอา
ตำรวจไม่เอาศพ
ไม่เอ่ยนะศพนั้นไม่เอ่ยนะ
เอามึงมึงมึง report เลยน้อง
เดี๋ยวผม report ให้ศพผม
ว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย
กว่าไม่จะมอบไอ้สัตว์
เออ
ไม่พูดนี่ไม่มอบนะ ไม่พูดแจ้งนี่ไม่มอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีมีแผลอยู่มีแผลอยู่
มันมันแปลก
รอรอไม่พี่พี่กูรอพี่กูรอพี่กูรออย่าอย่าว่าพี่กู พี่กูเป็นหม่ำอยู่
คนผมไปพักก่อนนะ
หม่ำอะไรวะหม่ำอะไรวะ
ผมจะไปนอนแล้วนะ
เอ้ยแต่แต่แต่กูบอกเลยนะเว้ยพวกมันชอบลงซ่อมลงซ่อมรถแบบแปลกๆอ่ะมึงเจอตรงไหนที่มันจุดลงซ่อมไม่ง่ายมึงก็กดเคสเลยนะเว้ยแบบเวลามันลงซ่อมรถอ่ะกด
มันลงซ่อมโง่ๆพี่โง่มาก
ตายอยู่เลเวลเขียวนะ
ไม่
มีเพลแล้ว
ไอรีนวันนี้พี่เจอ
เพิ่มพี่เพิ่มรีบป้าพี่เพิ่ม
อยู่ไหนพี่โดอยู่ไหนพี่โดไปหาพี่โดอยู่ไหน
เกิน
เลเวลเขียวเลเวลเขียวถ้าตาย
ไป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 
แล้วเพนหมด
ผมเมื่อไหร่แบบรูปแลนจะเปลี่ยนเนี่ยเป็นรูปเป็นรูปสูตรเราเนี่ย
เป็นรูปพันนี้คนเดียว
เมื่อไหร่จะมีโลโก้โลโก้ The Ripper ติดด้านบนพี่
เออเออเนาะเนาะคิดเหมือนกันเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เธอจะกลับมา
ก่อนเลยโคตรเปรียว
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรมึงอะไรของมึงเนี่ยเขาคุยเรื่องกันกันเนี่ยมึงบ้าเหรอ
ไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวเราดามใจให้
อันนี้ก็จะตามทุกคนเลยเออ
ไม่ไม่อะไร
แม่งทุกคนอ่ะ
นี่เออกี่โมง
ที่รักสนใจไหมล่ะเดี๋ยวเราไปหา
นายกมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเรา
พอพอพอเลยอันนี้อันนี้อันนี้กูรู้เรื่องพูดถึงใครเนี่ย
อันไหนเหรอ อยู่ครับอยู่นี่ครับอยู่ในใจครับคุณนายกอีกศพหนึ่งครับผมห่อผมเป็นคนห่อเองครับแต่ไม่ใช่ศพนี้นะ
ศพแล้วศพนี้ได้ห่อไหม
ศพนี้ไม่ใช่ครับของน้องมีของอีกคนนึงห่อครับอันนี้ผมมาอุ้มไว้เฉยมันนั่งข้างหลัง ศพที่ผมห่อครับก่อนหน้านี้ห่อตอนศูนย์สี่ครับตีหนึ่งศูนย์สี่
อ่าแล้วของผมตัดเลยยังพี่
ตัดแล้วไงพี่พี่โบ๊ทที่ไอเส้นอาเทนา
อ๋อเหรอ
ฮะ ผมห่อตอนตีหนึ่งศูนย์สี่
โอเคครับแคทครับเดี๋ยวรอเข้าวัดกันเลยครับ
โอเคครับผมครับ ของผม ของผมเอ๋ยอีกหนึ่งนะมันแคสอะ รอเขาตัดเอ๋อให้มันแคสเมื่อกี้
ฮัลโหลฮัลโหลกูกูจะแคสอีกแล้วไอ้เฮ้ย
ไอ้เบิร์ดมึงได้รถไฟแค่อะไรเบิร์ด
โยนศพให้กูมาบนมาใช่ไหม
กูแคสอีกแล้ว
ไม่ต้องกระเติมไม่ต้องกระเติม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ซ่อมชิวๆนะ
อยู่ไหน
วิลลี่ไอ้ยนี่ใช่วิลลี่ปะเนี่ย
ไอ้อ้วนหัวหน้าทหาร
ศพศพนี้แคสกี่โมงเนี่ยน้อง
แค่ที่
โบ๊ทบอกกูนะกูวิวตอรี่มันมา
ฮะ
อีกห้าที
เลยบดช่วยกูด้วย โอ้กูไปด้วยได้ไหมรอบหน้า
อิงดอรอด้านหน้าไว้
ต้องรออยู่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ผมวาง อี พี ตลอด
ไม่จำเป็นมึงไม่ต้องตีไม่ตลอด
หลังเลยเว้ยหลังหลังเลยเว้ย ออกไม่ได้เว้ยออกไม่ได้แต่ได้ป่ะคันนี้แต่
ถ้าตำรวจออกไปแล้วออกไปไล่เคสมึงกระทืบมัน
ไม่บางมาเปลี่ยนรถก็ได้บางถนน
เอางี้บดแลนแลนเขียวดูไว้ไหมบด
บางผมรอเทียนนะบางอยู่ไหนแต่ขับใกล้ๆ
นี่นี่นี่มารอบดแลนเขียวดูไว้
บด ขับรถขึ้นมาขับรถขึ้นมา
มันจะเอ๋อแล้วอีกห้านาทีเองเออได้อยู่มั้ง
ตลอดตลอดตลอด ไปกวางอีพีกวางอีพีไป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 
บางขี่ออกไปบางบางบางขี่ออกไปขี่ออกไป
พี่โดนนี้หน่อยดิ
รถแดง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 
ถ้ามันวาง อี เอ็ม พี ตรงแลนเนี่ยไอ้เหี้ย
กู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 
ไหน
ไม่ได้ละไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปออกข้างล่างเลย
ไปเทรดข้างหลังไปเทรดข้างหลังมีวิธีอยู่
ไอ้เหี้ยขอชุบละไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ต่อแล้วต่อต่อต่อ
ต้องตีตลอด
มันจับมึงนะมันจับมึงนะ
โอ้โห
มันจับไม่ได้
เออตอนไหน นี่เออตอนไหนน้องชาย
สี่สามพี่สี่สามเออ
มันมีแต่คนกระเตอกระเตอวะ
เออกี่โมงนะพี่เล่ขอที
สี่สามอีกสี่นาที
สี่สามอีกสามนาทีไม่ใช่เหรอ
อะไรนะพี่
อีกกี่นาที
ผมเห็นสามเก้าเนี่ยเออสี่สามนั่นแหละอีกสี่นาทีอ่ะเออ
โอ้ย
โหล
กูโดนหอกูโดนหอ
กูไม่ไหนดิโดนฮอเกี่ยว
มา
ไปพารถกันรอแป๊บนึง
บ้านเลยใครพาได้ไปโรงพยาบาลก่อนเลย
อันนั้นเนี่ย
ใครวาง อี เอ็ม พี ไว้สัตว์
ไม่รู้อ่ะที่ข้างหน้าไม่รู้ข้างหน้าไม่รู้นะใคร
กูเนี่ยวางนั่นน่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามัน
ก็เดี๋ยวผมไปนอนนะ
ไม่มันมันมัน
ทันดี
ไอคิวไอคิวหาจากวอไอคิวหาจากวอไปไหนคิวหาจากวอไปไหน
โดนฮอแท็ก
เอาเลยปะล่ะถ้าแทงมันจาก
ไอคิวหาจากวอไอคิวหาจากวอ
เฮ้ยฮัลโหลเอ้ยมึงอย่ามาตึกลงไหลนะมี อี เอ็ม พี เวนกูโดนเนี่ย
มีหาอะไรมีหา
ตำรวจคันนึง
ตอนนี้ทุกคนเจอกัน
ใครแม่งมาปักไว้วะเนี่ยไอ้เหี้ยกูซวย
ไม่แล้วห่อเลยเรียบห่อเลยกูจะ
โรงพยาบาลไหนไหน
รอโรงพยาบาลแล้วนะ
โหลกูต้องห่อไหม
ไม่กูมาถึงแล้วนะโรงพยาบาลไหนไหนอ่ะ
ฮัลโหลต้องห่อไหม
ที่มันมันมันไม่ได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลเมื่อกี้พี่แชงไล่มันจนถึงเนี่ยพาวตู้ปลา
โอ้กรุ๊ปอยู่ไหนกรุ๊ปใหญ่อ่ะ
พี่พี่โดพี่โดฟังผมนะพี่แชงอ่ะได้ศพไอตัวนั้นไปแล้วไอตัวที่มันมา
เออเคยรู้แล้ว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 
เพื่อนกรุ๊ปใหญ่เพื่อนกรุ๊ปใหญ่อยู่ไหน
ไปแลนด์มั้ย
แลนอยู่แลน
แลนแลน
ดีหายยัง
อี พี เอ้ยที่ที่แลนที่แลนมีมีพีป่ะ
มีอยู่
เข้ามาจะเทรดเราเข้ามา
ไม่ไอที่แลนอ่ะที่แลนอ่ะมึงมึงเทรดจุดที่กูบอกนะเว้ยไอซอกเล็กๆอ่ะ
กำลังไปกำลังไปแล้วนะ
จากกันไหมเนี่ย
เออมันผมว่ามันยังไม่รู้กันแน่เลยพี่โด
ไม่รู้ไม่รู้
น่าจะไม่รู้กันนะดิ
ก็ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแลนเราอ่ะฝั่งซ้ายแลนเราอ่ะ
พี่แก้แค้นกัน
บีไอช่วยหน่อย
เอารถไปลากกันเลย
น่าเป็นมั่ว
ครับ
มีลวดด้วยโอ้กูโดนละ
กรปกรปแชงกรปแชง
อีไว้เพื่อน
พี่แค้น
แลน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 
โอ้กูบัมแก๊งไหนอยู่
บอกเพื่อนหน่อยนะว่าพี่แก้แค้น
ปากดิเจอแลน
โอเคเข้ามาแล้วมาเรียกในวอลกัน
เฮ้ยเตรียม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 ซับตำรวจเตรียมซับตำรวจหน่อยเตรียม
ฝันดีทุกคนเจอกัน